สวัสดีจ้ะสวัสดี สวัสดีพี่ป้านาอาและเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคน <laughs> วันนี้ป้าอ้อยจะพาพี่ป้านาอามาดูบอนซี่อยู่ต้นนึง เผอิญท่านก็งอกขึ้นมาป้าอ้อยก็เลยไปเดินซ่องซ่องด้อมด้อมมองมองเอ๊ะ อันนี้มันต้นอะไรวะ มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ชื่ออีกแล้วเพื่อนๆเพราะว่าป้ายไม่มี ปลูกไว้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูหน้าไม้ชัดๆแบบนี้จ้ะ ตอนแรกป้าอ้อยก็ว่าอ๋อสงสัยจะเป็น มองไกลๆ อะไรนะ ยมยักษ์ของป้าอ้อยนี่แหละหรือว่า อะไรนะกุเปลาน เอ๊ะไม่ใช่ละ มีป้าย เอ๊ะจะเป็นลนพักหรือจะเป็นอะไร เอ๊ะมันอะไรว่า นี่ดูหู้มีหู้แบบนี้ด้วยนะ สะโพกกว้าง ป้ายก็ไม่มี เพราะว่าสงสัยป้ายให้นั่นแหละ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าไม่รู้จริงๆเนี่ย มันเป็นเม็ดแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เลยนี่เนาะ บอนซี่ยังว่าแหละพอยุบแล้วนะเขาก็เปลี่ยนท่ามป้าอ้อยป้าอ้อย ก็จำไม่ได้ซื้ออะไรมาค่ายบ้างก็ไม่รู้เลย ลืม แต่นี้พอมันยุบมั้งอะไรมั้งก็เอาไปนั่นแหละฟัง เอาไปปลูกในกระถางแบบเนี้ยปลูกกระถางละหัวละหัวพอขึ้นมาก็ค่อยๆทยอยเอามาเปลี่ยนใส่กระถาง8 นิ้วให้เข้าออกลูกออกล้าน อันไหนที่มันนั้นนะอันไหนที่ว่ามันหัวใหญ่หัวโตก็เอาไปผ้าเอาไปอะไรแบบนี้เลยจ้ะก็เลยไม่รู้นี่ถ้าเกิดใครรู้บอกหน่อยเนาะนี่ก็คือต้นนี้นี่แหละจ้ะเอาไว้นี่ก่อน และอันนี้ก็คือบอนที่บอกว่าไม่ทราบชื่อเนี่ยเมื่อวานเรียกเก็บไว้อย่างนี้แล้วก่อนถ้าว่าสวยดีไหมมันก็สวยดีเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่เหมือนเดิมกระถาง5 นิ้วแล้วก็6 นิ้วนะจ๊ะ ทุกอย่างมันจะมีกระถางเดียวในคลิปป้าอ้อยป้าอ้อยก็อยากจะมีหลายกระถางแต่มันไม่มีอะจ้ะ มันอันไหนก็คือแบบป้าอ้อยเอามาอันไหนพอเลี้ยงซ้วยแล้วป้าอ้อยก็จะเอาออกมาค่ายอันไหนที่ F มาซ้วยเลยก็ค่ายเลย อันไหนที่ไม่ซ้วยแล้วไม่มีใคร F ป้าอ้อยก็เอาไปเลี้ยงพอซ้วยมามันก็มีมากระถางนึงแบบนี้เลยจ้ะแล้วป้าอ้อยก็ผ้าชิ้นหัวนึงก็ผ้าได้4 ชิ้น5 ชิ้นมันก็เลย มันไม่พอกับความต้องการ <laughs> ของพี่ป้านา กราบขอโทษด้วยจ้ะเพราะมันไม่มีจริง <laughs> บางคนว่าโหป้าอ้อย F ที่ไรก็ไม่เคยได้เลยก็ยากค่ายมันมีกระถางเดียว <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะจ๊ะ อันนี้มาเริ่มต้นเลยจากชื่ออะไรนี่เนาะรัศมีเงิน รัศมีเงินต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาทจ้ะรัศมีเงินนี่ใครยังไม่มีอ่ะเอาไปสะสม130 บาท ต่อไป อันนี้มณีล้อมเพชร กำลังแทงรอดไหมมณีล้อมเพชรอันนี้ไม่ได้ขี้เล่ขี้หลิวเด้ นี่ให้ดูจ้ะ มณีนี่มณีล้อมเพชร ที่แต่ป้าอ้อยนั้นหรือเปล่าป้าอ้อยก็จำไม่ได้โอ้โหแต่สวยจริงนะให้ดูชัดๆมณีล้อมเพชรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะ เดี๋ยวข้อปลายก่อน คนไหนชอบคนไหนถูกใจก็สามารถเก็บได้เลยมณีล้อมเพชร150 บาทค่ายสวยตามน้าหมายนะจ๊ะ อันนี้หมายมีหัวแล้วนะเมื่อจะอยู่พึ่งโพหรือไงไม่มั่นใจ พอออกมานี่น้าสวยขนาดนี้จ้ะนี่เราดูรอดไหมดูรอดไหมนี่ไม่ได้ขี้เล่เลย150 บาท มณีล้อมเพชร อันนี้ชื่ออะไรว่ามีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ซาวสั้นกำแพงซาวสั้นกำแพงนี่ข้อที่100 บาท ซาวสั้นกำแพงป้าอ้อยผ้าเองนี่แหละผ้ากับมือซาวสั้นกำแพง มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางจ้ะ100 บาทซาวสั้นกำแพงนี่เนาะมีซ่องต้น เป็นบอนชิงผ้าป้าอ้อยผ้าเอง ต่อไปงาวกวนอูอันนี้ก็มีซ่องต้นนี่ซ่องต้นในหนึ่งกระถางงาวกวนอูอันนี้ข้อที่100 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็ผ้าเองไม่ได้ผ้าดอกแงะ งาวมีป้ายชื่อมันนะ งาวกวนอู100 บาทมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางเนี่ย ป้าอ้อยก็แงะๆมาจากที่มันขึ้นนั่นแหละ <laughs> เอาใส่กระถาง ไม่ได้ผ้างาวกวนอูยังไม่เคยผ้าเลยว่าจะเอานักคราไปผ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะไปผ้า ต้นนี้ชมพูพานมั้งเนาะตอนนั้นค่ายเป็นไอ้นี้นายเมืองป้าอ้อยว่าไปมองอีกใบนึงมันก็เมื่อนายเมืองแต่อันนี้น่าจะเป็นชมพูพานอันนี้มีซ้ำต้นนะจ๊ะมีซ่องต้นแม่แหละแล้วเขาเกิดต้นลูกมา ชมพูพานกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทชมพูพาน160 บาทมีซ้ำต้นเพื่อนๆเนี่ยมันน่าจะปนกันมันจะมีนายเมืองด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เป็นชมพูพานนี่แหละชมพูพาน ไปไหม ชมพูพาน ชมพูพาน160 บาทเพราะมีซ้ำต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางอันนี้ไม้มีหัวแล้วไม้เขาอยู่พึ่งโพจะ ชมพูพานคลองเมืองคลองว่าไม่รู้นะคลองสิต้องคลองเมืองแต่เรียกสั้นๆว่าชมพูพาน ต่อไปต้นนี้คือปลาบูทองใช่ปะเดี๋ยวเรียกชื่อผิดปลาบูทองจ๊ะใช่ไหมดูว่าโอ้ใช่ปลาบูทองหนึ่งต้นหนึ่งต้นอันนี้ข้อที่100 บาทปลาบูทอง เพราะว่ามันหายากกว่างาวกวนอูเอาไปเถอะ100 บาทหนึ่งต้นก็ใส่แม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะ รับรอง ต่อไป ต้นนี้อะไร ม่วงมงคล นี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบเลยม่วงมงคลข้อที่130 บาท ม่วงมงคล ม่วงมงคล130 บาท ใครยังไม่มีเอาไปสะสมเป็นไม้อุ้ยไม้ทนทนม่วงมงคลเนี่ยทนทุกอย่าง ต่อไปต้นนี้ธาตุบางแก้วหน้านี้นะจ๊ะธาตุบางแก้ว150 บาทจ้า150 บาท ต้นนี้คือพระยาครุฑ พระยาครุฑต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาท130 บาทพระยาครุฑเป็นบอนกาบนะจ๊ะพญาครุฑ นี่130 บาท ต่อไป ต้นเนี้ยมันเป็นบอนเก้านี่แหละ บอนเก้าไม่ทราบชื่อให้ดูนะเพราะนั้นมันจะกัดข้างในอ่ะเป็นซี่ข้าวเนี่ยมันจะมีเม็ดสีแดงแบบนี้นะจ๊ะก้านดำอันนี้ต้นแม่นะอันนี้ต้นลูกเพื่อนๆไม่รู้ชื่ออันเนี้ยจริงๆมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะ มันต้นเดียวกันปะวะ มันคนละต้น ป้าอ้อยก็มองอยู่ทำไมอันนี้ก้านดำอันนี้ก้านไม่ดำแล้วนี่อะไรมีหู้ใต้ใบอุ้ยอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันมีบอนเก้าอันนี้ของป้าอ้อยที่มันส่งมันปากกระเบนอะเก็บก่อน ต้นนี้นินละเส้น อันนี้นินละเส้นฝีมือป้าอ้อยผ้าเอง นานแล้วนะเนี่ยมีลูกขึ้นมาแล้วนี่เห็นปะหนึ่งต้นนินละเส้นนินละเส้นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาท ใครยังไม่มีสะสมนะนินละเส้นห้ายากอยู่นะจ๊ะไม่ค่อยมีดิ บอกให้ฟังก่อนนี่ ป้าอ้อยจะเป็นบอนที่ค่ายดีนะนินละเส้นเนี่ย160แล้วก็ไม่มีละเลื่อยอีก มันจะต้นเล็กกว่านี้หน่อย นี่160 บาท นี่มีซ่องต้นอันนี้แม่อันนี้ลูกนะจ๊ะนี่นิลละเส้น160 บาท ต่อไป ต้นนี้คือลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ ใบ ใครเคยเลี้ยงม่วงมงคลนั่นแหละทรงใบอวบๆแข้งๆโดโดเด้ๆอย่างเงี้ยใบหน้าตึกเนี่ยแข้งเนี่ย ทิ่มตาบอด <laughs> แล้วสีดำ สีดำชมพูเพื่อนๆดำชมพูเขี้ยวเอาเถอะสารพัดซี่ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท ลูกไม้อ้าวค่ายความสวยนะจ๊ะหนึ่งเดียวในปัตตภี ลูกไม้ เขียนว่าลูกไม้ใบยาวนะลูกไม้ใบยาว150 บาท นี่ ลูกไม้ใบยาวสวยๆเลยนี่โอ้โหซี่ ให้ดูสะก้อน ไม่มีใครมีหนึ่งเดียวในปัตตภีอ้าวเรื่องจริง ต่อไป อันนี้นาง อะไรเนาะนางกิรินีเทวีอันนี้ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนๆนางกิรินีเทวีข้อที่160 บาท มีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง นางกิรินี เทวี อยู่ตับนางสงกรานต์นะจ๊ะ160 บาท บอนเก่า ตับนางสงกรานต์วันพฤหัส นี่ ต่อไป ต้นนี้โอ้ นี่โวเคโนเดี๋ยวก่อน ต้นนี้เดี๋ยวจะบอกก่อนนะจ๊ะมีคนท่ามพอดีแต่มันเป็นต้นเล็กเนี่ยใบแยกนอกมั้ง นี่โวเคโนไข่นะที่ค่ายแก๊สอะ เขาสร้างป้าอ้อยไว้แต่เนี้ยเขาไม่มีหลายข้ออนุญาตเพื่อนๆตรงนี้เนาะอย่าพึ่งเนาะให้เขาดูก่อนว่าเขาชอบหรือเปล่าเนี้ย โวเคโนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทซี่ชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะเขาจะเอาหรือเปล่าน่าจะเป็นหมายแยกนอกเลยเนี่ยมันเพิ่งโผล่เนี่ยถ้าเกิดชอบ ก็ทักมาถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะปล่อยผ่านเดี๋ยวเก็บไว้บนนี้เลย100 บาทเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน โวเคโน100 บาทป้าอ้อยไปเดินห้าเขาสร้างไว้นั่นแหละ โวเคโน100 บาท เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะสงสัยนี้อยู่พึ่งโพแต่โวเคโนไม่เคยพลาดหรอกน่าจะยายเป็นคนแยกนอกเพราะว่าป้าอ้อยมีต้นใหญ่ยายก็ชอบแยกเอาไป อึ๊บ ต่อไป เดี๋ยวก่อนนะ ขยับก็ห้าพื้นที่ อึ๊บ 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 มา ต่อไปต้นนี้ ไอ้นี่ชนะศึก อุ้ยชนะศึกต้นนี้เก็บไว้ก่อน ค่ายไล่รอบแล้วไม่มีใครซื้อป้าอ้อยจะเอาไปผ้า ไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้เนี่ย ชื่ออะไรสมบัติสยาม ใช่ปะใช่เนี่ย มีซ่องต้นเป็นบอนยุบพึ่งโพนะจ๊ะสมบัติสยามเนี่ยเตี้ยๆป้อมๆอย่างนี้เลยนะไม่ใช่บอนผ้านะป้าอ้อยซื้อมานี่แหละไม่มีใครซื้อแล้วมันก็ยุบแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาเนี่ยมีซ่องต้น สมบัติสยามอันนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาทเพื่อนๆสมบัติสยาม130 บาทมีซ่องต้นบอนยุบพึ่งโพนะจ๊ะนี่ มันก็เลยเตี้ยตะมุตะมินี่ดูมือป้าอ้อยด้วยแต่อยู่กระทั่ง6 นิ้วนะจ๊ะสมบัติสยาม160 บาทบอนป้าย ต่อไป อันนี้ปูทิวนี่เริ่มกัดซี่แล้วจะออกเป็นซี่น้ำตาลเข้มดุหนึ่งต้น100 บาทปูชิวนี่เริ่มกัดมาแล้วเห็นไหม100 บาทจะปูชิว ต่อไป เงาะทอดรูปนี่เงาะทอดรูปมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางนี่อันนี้บอนชาวบ้านเลยนะจ๊ะซ่องต้น100 บาท แล้วกับต้นละ50 บาทนะจ๊ะ เงาะ ถอดลูก100 บาท มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะนี่ ใครยังไม่มีเอาไปสะสม100 บาท ต่อไป นาลีบูรพา นาลีบูรพาต้นนี้ โอ้ยชัดสวยแจ่มแจ้วอย่างนี้ ข้อที่150 บาท นาลีบูรพาค่ายตามหน้าไม้หน้าไม้สวยก็ นิดนึง ต้นอวบใหญ่ ไม่ต้องกังวลนี่ แล้วดูใบไม้ออกมาก็ปลายก็สวยเนี่ย ทุกใบ150 บาท นาลีบูรพา ต่อไป อันนี้ลูกไม้ลูกไม้ใบกาบนะเนี่ย นี่เป็นลูกไม้แต่เป็นบอนกาบ แต่หัวใหญ่มาก นี่100 บาท ใครจะเอาไปตั้งสวยๆหรือจะไปหัดผ้าหัดอะไรได้หมด100 บาท ลูกไม้ใบกาบเดี๋ยวป้าอ้อยจะเขียนนะลูกไม้ใบกาบ100 บาท ลูกไม้ใบกาบ100 บาท นี่ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมกันได้เลยนะจ๊ะนี่100 บาท ลูกไม้ใบกาบ ต่อไป อันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนไม่รู้มันชื่ออะไร ใครไม่ถูก มันเพิ่งโผล่ อันนี้ก็อะไร อันนี้กวนอิม กวนอิมป้าอ้อยผ้าไว้ นานแล้ว อันนี้นะจะมีซ่องต้นรวมกันจะกวนอิมใครยังไม่มีเนี่ยใบจะช้ำน้ำนิดหน่อยนะจ๊ะ คนที่รับได้นะเพราะป้าอ้อยเป็นบอนนอกตู้นะจ๊ะ100 บาทกวนอิม เลี้ยงมาแก้แล้ว100 บาท กระถาง5 นิ้วนี่5 นิ้วหรือ6 นิ้วเนี่ย100 บาทกวนอิมมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง อึบอึบเท่ากับต้นละ50 บาท ต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้นะจะเป็นเจ้าคุณพระคลัง เจ้าคุณพระคลังนี่อยู่พึ่งโพนะจ๊ะ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท เจ้าคุณพระคลัง บอนเก้านะจ๊ะยูตับเทวดาประจำเศร้าเรือน150 บาท เจ้าคุณพระคลังนี่นะจ๊ะ ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนะ เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อน มีขาย ต้นนี้จอมทัพนี่ จอมทัพ จอมทัพเป็นไม้แยกนอกนะจ๊ะนี่มีลูกแล้วด้วย แม่และลูก แม่และลูกลูกและแม่นี่เอาต้นนี้มีหู้แล้วนะเพราะว่าเขาบอกอ้อยแก่แล้วไงจอมทัพเลี้ยงมานานแล้ว หู้ใช่ปะพอบอกเนี่ยมันเริ่มมีติ้งหู้หน่อยๆแล้วจอมทัพถ้าเลี้ยงไปนานๆจะมีหู้นะจ๊ะ อันนี้100 บาทจ้ะจอมทัพ 100 บาท จอมทัพ นี่ 100 บาท มีแม่มีลูกนะจ๊ะ จอมทัพ 100 บาท ต่อไป หมด มันมีต้นเนี่ย เรือนลาหุ้น ใช่ปะ ใช่สิ เรือนลาหุ้นไข่ท่าม เอาเดี๋ยวนึกไม่ออกเดี๋ยวนะ ว่าไข่ท่ามเนี่ย ลืมทุกที่เลย อึ๊บ ไข่ท่ามเนาะ เรือนลาหุ้นอะดูคลิปนี้หรือเปล่า นี่เรือนลาหุ้น ต้นนี้ป้าอ้อยขอที่130 บาท มีอยู่คนนึงนะท่ามจำไม่ได้เนี่ย พอคน <laughs> ต้องให้คนที่ดูคลิปมาแหละ เออ นี่เรือนลาหุ้นต้นนี้นะจ๊ะ130 บาทเนาะ เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนสวยๆเนาะ ราคาย่อมเยา ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ที่ใครที่สนใจจะซื้อสนใจจะเอาไปเลี้ยงก็สามารถโทรและ add ไลน์หาป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเนี่ยฝากถามชื่อด้วย ใครรู้จักมั้งต้นนี้เนาะ เป็นบอนชื่ออะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกป้าอ้อยคอมเมนต์มาก็ได้จ้ะ หรือใครมีไลน์ก็ add ไลน์มาบอกก็ได้ เพราะว่าป้ายมันให้นั่นแหละยายเขาปลูก <laughs> ป้ายเขาหลวงไปหมด สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาป้าอ้อยขอขอบคุณจากใจจริงๆนะจ๊ะ แล้วขอให้ติดตามป้าอ้อยไปนานๆเนาะ ป้าอ้อยก็จะพยายามทำแล้วก็หาต้นไม้สวยๆมาแบ่งปันนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมปรารถนานะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า